เชิญค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ว้าว ห้องนี้ทำไมดูกว้างจังเลยคะห้องนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยเป็นห้อง type แบบไหนคะคุณมายาคะ
อ่าห้องนี้เป็นสองห้องนอนค่ะสองห้องนอนเอ่อแบบกว้างค่ะหนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ตารางเมตรค่ะอือฮึ
อ๋อห้องนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะให้ space ของของพื้นที่นั่งเล่นกับพื้นที่ใช้สอยตรงบริเวณครัวเยอะหน่อยค่ะ
อ๋อก็คือเน้นพื้นที่ living area
ใช่ค่ะ
อืมโอเคเราจะไปดูโซนไหนก่อนดีคะ
เอ่อไปดูพื้นที่ห้องนั่งเล่นไหมคะ
โอเค
เนาะค่ะเชิญค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะเชิญนั่งค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ มุมนี้ก็จัดโซฟาไว้ให้เป็นแบบตัว L อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเรามาคุยกันก่อนว่าห้องนี้เนี่ยถ้าเป็น standard เนี่ยจัดอะไรให้บ้างคะ
ถ้าเป็น standard ก็มีโซฟานะคะ มีโต๊ะกาแฟค่ะ แล้วก็มีโต๊ะชั้นวางทีวีค่ะอือฮึ
อ๋อก็คือเป็น standard ที่ทางโครงการได้จัดไว้ให้ใช่ไหม
ค่ะในส่วนของเครื่องปรับอากาศเนี่ยมีอยู่ทุกห้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็วอลเปเปอร์อ่าฮะ
อืม ทุกห้องใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนนี้นี่คืออะไรอะคะตัวที่อยู่ข้างบน
ค่ะ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องจับควันค่ะเป็น
อ๋อ
smoke detector ค่ะ
อ๋อก็คือจับควันไว้ในห้องก็คือเป็นเป็นแบบ standard ที่มีให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคห้องนี้เนี่ยจะมีระเบียงเนี่ยทั้งหมดกี่มุมอะคะ
ตรงนี้จะมีระเบียงทั้งหมดสามค่ะ
อ๋อ
มีระเบียงด้านหน้าที่อยู่ติดกับห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ตรงนั้นส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตากผ้าอะไรเงี้ยค่ะ
ทางแบบ ด้านหลังใช่ไหมคะตรงนี้แต่ระเบียงที่รับวิวอยู่ด้าน
ใช่ค่ะ ด้านหน้าค่ะ
อ๋อ
จะกว้างที่สุดแล้วก็ รับวิวดีที่สุดค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะ
อือฮึ ได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในส่วนของมุมระเบียงของห้องขนาดหนึ่งร้อยสองตารางเมตรแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งดูจากเนื้อที่นี้แล้วจัดให้กว้างมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ อย่างที่พี่เมียแจ้งเมื่อสักครู่เนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นระเบียงที่กว้างที่สุดของห้องนะคะของของห้อง type นี้ค่ะเอ่อ
ค่ะ อ๋อ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นวิวสระว่ายน้ำ
ค่ะ อ๋อ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อห้อง type เนี้ยเขาก็จะตกแต่งแบบเนี้ยค่ะ มีชุดรับแขกเล็กๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะมานั่ง
อืม คือทานอาหารในตอนเช้า
ทานอาหารได้ค่ะ
หรือแบบจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวไปด้วย
ใช่ จริงๆ ช่วงเย็นเนี่ยเป็นช่วงรับลมเลยนะคะ
อ๋อ
ระเบียงฝั่งเนี้ยค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือถ้าพูดตามหลักห้องเนี้ยหันหน้าไปทางไหนคะ
ค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะอือหือด้านนู้น
อ๋อก็คือรับลมเข้ามาเต็มๆอย่างนี้เลย
ค่ะถ้าชั้นสูงหน่อยเนี่ยจะมองเห็นทะเลเลยนะคะอือหือประมาณสักชั้นชั้นสามชั้นสามก็เห็นแล้วค่ะ
อ๋อเป็นวิวที่แบบ
อือหือ
อ๋อคือตัวในส่วนของอาคาร
ของอาคาร C ค่ะ
อาซี
ใช
ใช่ไหมคะ
่
โอเคค่ะ ต่อไปเราไปชมในส่วนของห้องเอ่อครัวกันต่อเลยไหมคะ
ห้องครัวก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะโอเค
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญพื้นที่ส่วนของครัวด้านนู้นเลยนะคะ
โอเคค่ะโอ้มุมครัวอยู่ด้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามาอยู่ในส่วนของครัวกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ฟังก์ชันของห้องนี้เนี่ยจัดอะไรไว้ให้บ้างคะคุณมายา
ฟังก์ชันของห้องครัวนะคะก็มาตรฐานของโครงการเลยค่ะก็จะเป็น built-in furniture
ค่ะ
ทั้งตู้เก็บของด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทำตามมาตรฐานนะคะ
อืม
ก็คือเตาไฟฟ้า
ไฟฟ้าให้
แล้วก็เครื่องดูดควันไฟฟ้าแบบนี้ค่ะอ่าฮะ
อ๋อมีให้อย่างนี้เลย
ค่ะแล้วก็ซิงค์แบบนี้ค่ะอ่าฮะทั้งหมดเป็นของเทก้าค่ะ
อ๋อ โอ้ แล้วก็ในส่วนของ ตู้เย็น
อ่าฮะตู้เย็นกับไมโครเวฟเนี่ยค่ะแล้วก็ของตกแต่งต่างๆนะคะจริงๆแล้วของห้องนี้ซึ่งเป็นห้องห้องห้องโชว์ยูนิตนะคะอ่าฮะเราถึงจะใส่ให้แต่ถ้าตามมาตรฐานแล้วเราจะไม่ได้มีให้ค่ะอือฮึ
ค่ะ ตัวอย่าง อืมโอเคค่ะถัดมานะคะก็คือในส่วนของโต๊ะทานข้าวที่จัดไว้ให้
ค่ะ
ก็คือมุมนี้เลยใช่ไหมคะที่มีสเปซค่อนข้างกว้างมากเลยอ่ะ
ค่ะ ห้องนี้ space ใหญ่จริงๆค่ะ
อ๋อค่ะ
ห้องนี้อย่างที่พี่เมียแจ้งอะค่ะว่าสองห้องนอนเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสองแบบ
ค่ะ
ของที่ type ที่มันคล้ายๆกันเนี่ยนะคะเราจะจัด type ไว้ที่เก้าสิบตารางเมตรกับหนึ่งร้อยสองตารางเมตรอ่ะฮะตัวเนี้ยพื้นที่ที่สมมุติว่าเก้าสิบตารางเมตรเนี่ยจะจบแค่ตรงนี้เองค่ะอ่ะฮะ
อ๋อก็คือจะไม่มีส่วนนี้
จะไม่มีส่วนนี้อ่ะฮะแต่ว่าพอเป็นหนึ่งร้อยสองตารางเมตรเนี่ยจะยื่นตรงส่วนนี้ออกไปทำให้
อ๋อ
มันสะดวกสำหรับคนที่ทำกับข้าวอ่ะฮะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เอายกมาไว้ตรงนี้เลยทานอาหารตรงนี้ได้เลยอ่ะฮะ
อ๋อใกล้ แล้วก็สะดวก
แล้วก็จะเหลือพื้นที่ตรงนั้นให้ให้เป็นพื้นที่ใช้สอยอย่างอื่นอีกได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าฟังก์ชันทานข้าวกับ living นี่คือ connection กันเลย
ค่ะ
สะดวกในการที่แบบจะใช้พื้นที่ได้จัดเต็มเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ช่องนี้ใช่ไหมคะ
ด้านหลังค่ะด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของระเบียงค่ะ
อืม ที่แบบว่าเป็นซักล้างหรือว่า
นะคะ
support ในส่วนของ
ใช่ จะมีเอ่อเป็นก๊อกน้ำด้านหลังอยู่แล้วค่ะอือฮึ
อ๋อก็คือ support ตรงนั้นไว้ให้
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องนอนกันเลยค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะคุณเซกิ
ว้าวมาอยู่ในห้องนอนที่สองใช่ไหมคะห้องนอน
ห้องนอนที่สองค่ะตอนนี้เป็นห้องนอนแขกค่ะ
ฟังก์ชันที่จัดไว้ให้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เอ่อฟังก์ชันของห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นเตียงเป็นเตียงที่มีลิ้นชักด้านล่างไว้เป็นฟังก์ชันเก็บของค่ะแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าเป็น
อ่า อ๋อ
built-in ค่ะจนถึงฝ้าข้างบนสำหรับตรงนี้ก็เป็นเอาไว้เก็บของที่เราไม่ค่อยได้หยิบใช้อะค่ะ
อ๋อ ต้องอาศัยคุณมายาแล้วค่ะเพราะตัวไม่ถึง
<laughs> แล้วก็ด้านนี้ค่ะด้านนี้เป็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
<laughs> อ่าค่ะ
แล้วก็เป็นชั้นวางทีวีค่ะแล้วก็มีลิ้นชักด้านล่างเอาไว้เก็บของเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ค่ะห้อง
แล้วก็มีพื้นที่เหลือเอาไว้เอาไว้วางเก็บข้าวของเล็กๆน้อยๆค่ะ
ห้องนี้เนี่ยค่ะ space ถ้าดูจากสามห้องนอนเมื่อกี้ที่มีระเบียงด้วยพื้นที่ห้องนี้จะกว้างกว่าหรือว่าไซส์ประมาณเท่ากันนะคะในส่วนของตัวห้องนอน
ค่ะ ตัวห้องนอนเหรอคะถ้าตัวห้องนอนห้องนี้น่าจะเล็กกว่านิดหน่อยค่ะอืม
อืม ค่ะแต่ก็คือก็เลยแบบว่าเป็นฟังก์ชันที่แบบจัดให้เต็มเหมือนกันนะ
เอ่อแต่ถ้าเท่าที่ฟังคอมเมนต์จากลูกค้านะคะ
ค่ะ
ห้องนอนขนาดนี้เขาโอเคกันมากค่ะอืม
อืมก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคสำหรับไซส์ต่างชาติ
สำหรับไซส์ต่างชาติค่ะอืม
อ๋อ โอเคค่ะแล้วอ้อในส่วนของไฟที่สังเกตดูไฟ
ค่ะ
ที่ condo นี้จะให้เป็นลักษณะแบบดาวไลท์อย่างนี้เอาไม่ใช่สิ dimmer อย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะเป็น dimmer ใช่ค่ะ เป็น dimmer
ทำไมถึงทำโทนสีแบบนุ่มนวลอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช้ไฟสีขาวอะ
สามารถปรับได้ พี่มายาคิดว่าด้วยด้วยความสบายตามากกว่าค่ะอือฮึถ้าไฟใช้ใช้สีขาวเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะจะแสบตากลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ถ้าลูกค้าคนไหนชอบก็เปลี่ยนเอาก็ได้
ใช่ลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะโอเคกับแบบนี้มากกว่านะคะใช่ค่ะ
<laughs> ชอบแบบนี้มากใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเอ่อห้องนอนหลักกันเลย
ห้องนอนหลักใช่ไหมคะได้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณสกิเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปห้องนอนหลักกันนะคะเดี๋ยวเราแวะตรงนี้นิดนึงตรงนี้เป็นห้องน้ำแขกค่ะอ่าฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็ฟังก์ชันเก็บของเหมือนเดิมอ่าฮะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ พื้นที่เก็บของด้านล่างตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เหมือนกันใช่ ใช่ค่ะอ่าฮะแล้วฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเอ่อในส่วนของการอาบน้ำค่ะแล้วก็จะมีประตู
อ๋อ
temper เป็นกระจก temper ค่ะแล้วก็ด้านในจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย
อ๋อ มีช่องที่ให้วางแบบสบู่ไว้ด้วยใช่ไหมคะอันนี้ที่จัดก็คือจัดทำไว้อย่างนี้ให้กับลูกค้าเลยด้วย
ใช่ค่ะอืม ทุกห้องเลยค่ะ
อืมโอเคในส่วนนี้เนี่ยก็คือห้องน้ำเนี่ยเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับส่วนของห้องรับแขก
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ห้องนอนที่สองจะใช้ห้องน้ำนี้แล้วก็
ใช่ค่ะของแขกที่มาค่ะใช่
ส่วนของแขก อ๋อก็คือใช้บริการห้องน้ำตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ที่จัดฟังก์ชันแบบทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำไว้ในตัวเลย
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องนอนหลักเลยไหมคะเนาะเชิญค่ะ
โอเค โอเค เรามาดูในส่วนของห้องนอนหลักกันบ้าง
ค่ะ
นะคะอ่า
คราวนี้เป็นห้องนอนหลักค่ะเอ่อเดินเข้ามานะคะตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า built-in เอาไว้นะคะ
เสื้อผ้า อ๋อ
แล้วก็ด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ใช่ไหมคะ
ด้านนี้เป็นส่วนของห้องน้ำค่ะคุณสกิ
ห้องน้ำอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยจัดฟังก์ชันไว้ให้เต็มเหมือนกันนะคะเนี่ย่
ใช ก็เหมือนเดิมค่ะฟังก์ชันเก็บของที่ที่ทางโครงการเน้นนะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อาบน้ำแล้วก็จะมีกระจก
อ๋อ ค่ะ
temper ตัวนี้นะคะกั้นไว้ให้ตัวนี้คือไม่ได้ติดตั้งพิเศษนะคะตัวนี้เป็นฟังก์ชันมาตรฐานของโครงการเลยค่ะแล้วก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่มาในทุกยูนิตเลย
อาบสองคนได้ไหมอะคะคุณมายา
ถ้าตัวแบบพี่มายาก็อาบได้นะคะสองคนถ้าคนแบบคุณคุณสกิน่าจะได้ประมาณสามถึงสี่ท่านเลย
<laughs> โอเคค่ะไปส่วนห้องนอนกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าถัดมาตรงนี้นะคะมีเตียงที่จัดไว้ให้นี่เป็นขนาดไซส์ไหนคะคุณมายาคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็น ห้า ฟุตค่ะอ่าฮะเป็น queen size แล้วก็เตียงก็เหมือนห้องนู้นเหมือนกันทุกๆห้องอะค่ะทุกๆห้องเราก็จะมี
ห้าฟุตใช่ไหมคะ ลิ้นชัก
ลิ้นชักเก็บของข้างล่างนะคะทั้งทั้งสองด้านมีทั้งหมดสี่ลิ้นชักแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นโต๊ะข้างเตียงค่ะ
ใช่
อ่าฮะหันมาด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ชั้นวางทีวีแล้วก็มีลิ้นชักเก็บของเหมือนเดิม
อ๋อ รู้สึกว่าทุกห้องเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใส่ใจในส่วนของพื้นที่เก็บของ หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากการเป็น condo เนี่ยค่ะ เราจะไม่มีห้องเก็บของต่างหากแยกต่างหาก เพราะฉะนั้น ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะกังวลนิดนึงกับข้าวของที่แบบว่าอาจจะมีมา จะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะจะได้เก็บให้เป็นหมวดหมู่นิดนึงค่ะ
อืมเป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ชอบลายวอลเปเปอร์มากเลยค่ะห้อง
อันนี้สวยค่ะ
ไม่ชอบค่ะขอไปติดที่บ้านได้ไหมคะ
<laughs>
โอเคเราจะไปชมห้องไหนกันต่อเลยคะ
เอ่อเดี๋ยวพี่มายาพาไปดูหนึ่งห้องนอนไหมคะหนึ่งห้องนอนตอนนั้นมีวิวด้วยค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ชั้นห้าอาคารซีเหมือนกันเนาะ
ว้าวท่าทางจะสวยน่าดูเลยค่ะ
ชั้นห้าส่วนใหญ่ลูกค้าก็ชอบกันนะ ห้องชั้นห้าเนี่ยเหลือห้องนั้นห้องเดียวแล้วค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะอ่ย่างนี้ต้องไปชมกันแล้วล่ะค่ะ
ใช ค่ะ ค่ะไปค่ะ
โอเคค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ